สวัสดีค่ะ Dara Gossip กลับมาแล้วค่ะ ชมพู่ อารยาเจอทัวร์ลงไม่หยุด ถูกจับตาทวงถามรีวิว Sinovac เข็มที่ 2 ไอจีร้อนระอุ ก่อนหน้านี้นางเอกซุปตาอย่างสาวชมพู่ อารยาเอฮาเกต ที่บ้านของเธอนั้นอาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ได้ออกมาโพสต์ภาพและรีวิวข้อความการฉีด Sinovac ผ่านมาได้ 1 สัปดาห์พร้อมกับให้เหตุผลและข้อมูลเกี่ยวกับการตัดสินใจฉีดไว้อย่างยาวเหยียดถึง 9 หน้าสไลด์บนภาพ IG แต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะ ชาวเน็ตก็ตั้งข้อสงสัยถึงดาราที่ก่อนหน้านี้โพสต์อินสตาแกรมไปฉีดวัคซีน Sinovac เข็มแรก แล้วก็ได้ถูกจับตามองไปถึงการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งวันเวลาได้ผ่านไปเป็นเดือนก็ยังไร้วี่แววของการรีวิวฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 จนกระทั่งเกิดทัวร์ลงใน Twitter และใน IG ของสาวชมพู่ ล่าสุดก็มีการทวงถามการรีวิวยังคงเป็นคำถามที่ถามกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าสาวชมพู่จะโพสต์รูปอะไร ก็จะมีคำถามในลักษณะนี้เข้ามาใต้ภาพ โดยชาวเน็ตก็เผยว่ารอคุณชมพู่รีวิววัคซีนเข็มที่ 2 อยู่นะคะ ให้เกียรติแฟนคลับกันด้วยค่ะ คุณชมรออยู่ค่ะ ขออนุญาตสอบถามนะคะ รีวิวฉีดเข็ม 2 หน่อยสิคะ นี่ดิฉันฉีด Sinovac เพราะคุณชมพู่เลยนะคะ ขอปรึกษาค่ะ ในฐานะที่คุณเป็นผู้สามารถรีวิววัคซีนได้ เราจะเอายังไงกับ Sinovac ดีครับ ก่อนหน้านี้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าก็ออกมาเรียกร้อง mRNA เป็นวัคซีนหลักกันแล้ว ก็อยากจะได้ความเห็นจากผู้รู้ครับ ทุกๆคนที่เขาออกมาเรียกร้อง อยากจะให้คนในวงการบันเทิง ออกมาเป็นกระบอกเสียงให้พวกเขาบ้าง ก็เพราะว่าในวันที่พวกเขาเหล่านั้นยังไม่มีชื่อเสียงมากพอ ก็ยังอยากได้รับการสนับสนุนจากประชาชน ลงรูปลงผลงานก็อยากได้ยอดไลค์ยอด Follow อยากได้การสนับสนุน และพอได้รับการสนับสนุนมีคนติดตามกันเยอะ มีงานมากขึ้นทั้งโฆษณาทั้งงานอีเวนต์ และเป็นที่รู้จักกันแล้ว วันนี้พวกเราก็อยากให้คุณออกมาเป็นกระบอกเสียงกลับให้พวกเราบ้าง พวกเขาเหล่านั้นกลับนิ่งเฉย วิกฤตขนาดนี้ แต่ก็ยังลงรูปผลงานตัวเอง ไม่ผิดหรอกค่ะ แต่มันเสียความรู้สึก แล้วก็ลงรูปลงผลงานกันต่อไปนะคะ ว่าแต่รอใคร support ประชาชนเขาตาสว่างกันหมดแล้วค่ะ เมื่อไหร่คุณแม่จะรีวิววัคซีน Sinovac เข็ม 2 คะ รออยู่จ้า วัคซีน Sinovac เข็ม 2 แล้วครับ รออยู่นะ เงียบกริบ ยังไงก็ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากข่าวสดด้วยนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจาก Dara Gossip กันนะคะ ขอบคุณค่ะ